อี พี สองครับ ซะป๊ะเรื่องกับKrudiew วันนี้จะมานำเสนอการล้างกบในกระชังบกครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า กบที่เลี้ยงอยู่ในกระชังนะครับ ก็จะมี สภาพที่ เต็มไปด้วย เศษอาหาร เต็มไปด้วยคราบ ขี้คราบอาหารแล้วก็ เมือกของกบครับซึ่งมันจะเป็น แหล่งรวมเชื้อโรค ทำให้กบป่วยทำให้กบตาย ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องเตรียมสายยางนะครับเปิดน้ำ ใส่ในกระชัง ขั้นตอนที่สองนะครับก็ ฉีดน้ำให้คราบกบ ฉีดน้ำ ตัวที่มันมีคราบ คราบอาหารคราบ ขี้กบข้าง คราบเมือกกบอะไรต่างๆนานา นะครับก็ เราก็ฉีดทำความสะอาดไปเลยนะครับสำหรับ คราบต่างๆที่มันติด อยู่กับกระชังบกนะครับเราจะเห็นนะครับเป็น ทั้งคราบอาหาร คราบขี้ของกบนะครับแล้วก็ สิ่งสกปรกคราบเมือกกบในต่างๆนานานะครับ ฉีดออกไปให้หมดนะครับ ฉีดให้สะอาดเลยนะครับเนี่ย ทั้งตัวกบ ทั้งโฟมนะครับที่ ให้กบได้ หลบ ให้กบได้ขึ้นไป ได้อยู่นะครับรวมถึง ตัวกระชังขั้นตอนที่สามนะครับหลังจากที่มีการฉีดน้ำ เข้าไปในกระชังบก ของกบแล้วนะครับก็ ปล่อยน้ำให้มันให้มันเต็มพอสมควรปุ๊บ เวลาเรา ปล่อยน้ำออกปุ๊บมันก็จะคราบสกปรกอะไรต่างๆนานามันก็จะไหลเร็วไปด้วยนะครับขั้นตอนที่สี่นะครับก็จะเห็นว่า กระชังบกที่สำหรับเลี้ยงกบของ ของผมนะครับก็จะมัด มัดมุมมัดมัดเสาไว้สี่มุมนะครับนี่มุมที่หนึ่ง มุมที่สองตรงนู้น มุมที่สามตรงนี้นะครับ แล้วก็ มุมที่สี่ตรงนู้นนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับก็จะ แก้ปมที่มัด ที่มัดไว้นะครับในเสาใดเสาหนึ่งก็ได้ครับที่สะดวกครับ ผมสำหรับผมก็จะเป็นเสานี้ แล้วก็เอามามัด ไว้ด้านล่างนะครับมัดให้แน่นๆให้แน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่ากบ สายนี้เป็นกบที่ตัวใหญ่นะครับมี เรี่ยวแรงพละกำลังนะครับสามารถที่จะกระโดดออกได้ ต่อไปก็ เอาไม้ค้ำออกครับ ไม้ค้ำออกไม้ที่ รัดไว้กับ ตัวกระชังออกครับ รูปแบบนี้ปึ๊บ ดึงปุ๊บน้ำก็จะไหลเลย แถม นะครับนี่ก็เป็น
ไม่แย่ลัง ว้าว
วิธีล้างกบในกระชังบกครับง่ายๆครับ ต่อไปก็ ฉีดคราบ สกปรกอะไรต่างๆนานาที่อยู่ใน บ่อกบออกให้หมดนะครับนะ มันก็จะไปกองอยู่ตรงที่ ที่เรา เสาที่เอาลงไว้เมื่อกี้ครับ คราบขี้อะไรต่างๆนานามันก็จะเป็น กองอยู่ตรงนู้นครับ นะครับตรงนี้นะ เราก็เข้าไป ความสะอาดเลยเราเข้าไปนะครับฉีดตัวกบเลย ฉีดให้สะอาด ครับ คราบ อะไรต่างๆนานาพวกนี้ ตัวออกให้หมด
พอกบตรงนี้ตายอ่ะ
ตาย
ฮะ
น่าจะ
น่าจะตายแล้วนะ
ใช่
ไหนไป
เอาไปนู่นป่ะ
จะหนีกบเต็มตรงนั้นจริงแล้วก็
นะครับก็ต้อง ล้างให้สะอาดนะครับ ก็ต้องฉีดตัวมัน เพื่อให้คราบเมือกของกบ คราบสิ่งสกปรกอะไรต่างๆนานาของกบออกให้หมดครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น สิ่งที่เป็น สะสมเชื้อโรคนะครับ บ่มเพาะเชื้อโรค นะครับทำให้กบป่วยทำให้กบตาย นะครับ เพราะฉะนั้นการล้างกบบ่อยๆนะครับวันหนึ่งครั้งหนึ่งก็ ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ช่วยในการ ทำให้กบ มีสุขภาพที่ดีนะครับแข็งแรง แล้วก็ไม่ป่วยครับ นี่ครับคราบ สกปรกอะไรต่างๆนานาครับ
โอ้
อืม ล้างทั้งทีก็ต้องให้มัน สะอาดที่สุดนะครับเพราะว่า เหมือนคนเราครับถ้าสมมติได้อาบน้ำบ่อยๆร่างกายเราก็จะ สดชื่น นะครับ รักษา ความสะอาดก็เหมือนกับฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนานา ฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆนานาที่มากับเรานะครับ กบก็เหมือนกันนะครับ นะครับเมื่อกบอาบน้ำ น้ำอะไรต่างๆนานาก็จะไหลมาตรงนี้ครับ แล้วก็ เอา สิ่ง ขยะเมือกบอะไรต่างๆนานาออกให้หมดครับ อย่าทิ้งไว้ครับเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค บ่อเกิดของเชื้อโรคครับอย่าทิ้งไว้ครับ ไซส์นี้ก็พอที่จะ สามโล สามตัวโลครับไซส์นี้ ตัวโลครับขนาดใหญ่ครับ ครับตัวโลครับ ง่ายๆครับใครก็ทำได้ครับ ล้างกบในกระชัง โอเคครับอ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วเราสำรวจดูแล้วว่าสะอาดหมดแล้วนะครับ ครับมาดูทุกทุกซอกทุกมุมละ คราบเมือกคราบขี้คราบ สิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆนานานะครับใบมงใบไม้อะไรต่างๆนานา เราก็ออกจาก เล้ากบหมดแล้วนะครับ ดูแล้วก็น่าจะสะอาดแล้วนะครับ นะครับ สะอาด ทุกซอกทุกมุม นะครับทีนี้เราก็จะ ผมก็มัดแน่นแล้วครับ มัดแน่นเหมือนเดิมปุ๊บ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ปุ๊บ น้ำก็ไม่ไหลแล้วครับ น้ำมันก็ไม่ไหลแล้ว นะครับเราก็ ดูน้ำครับเพราะว่า สัตว์ กบเป็นสัตว์ครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับน้ำต้องต้องเหมาะสมครับต้องเหมาะสม ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือรอน้ำอย่างเดียวครับ รอน้ำครับตอนนี้ รอน้ำ นะครับ ง่ายๆครับใครๆก็สามารถทำได้ครับ การล้างกบในกระชังสุดท้ายครับถ้าเราดูน้ำแล้วมัน ดูแล้ว พอพอเหมาะพอควรแล้วนะครับ นะครับดูแล้วได้ระดับแล้วก็ ปิดน้ำครับเนาะก็จะเป็นการปิดน้ำแล้ว นะครับเป็น เสร็จการล้างกบในกระชังบกครับ สุดท้ายครับก็คือ ปิดน้ำ เป็นนั้นว่าเสร็จ การล้างกบในกระชังบกครับเนาะ ง่ายๆครับใครๆก็สามารถทำได้ครับเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะ นะครับในช่องซะป๊ะเรื่องกับKrudiewครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ